พระเจ้าตากสินมหาราช เสด็จพระราชสมภพที่ไหนกันแน่ พระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จพระราชสมภพที่ใดกันแน่ จีนพระนครศรีอยุธยาหรือบ้านตากแขวงเมืองตาก หลายคนน่าจะเชื่อว่าพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จพระราชสมภพที่ประเทศจีน เนื่องด้วยจดหมายเหตุราชวงศ์ชิง ว่าด้วยจดหมายเหตุเกาจงคำให้การของทีโจซิโก้พ่อค้าชาวจีนจากเมืองปาเลมบัง รวมถึงจดหมายเหตุกุยซื่อเล่ยอเก่า ที่กล่าวไว้ว่าพระเจ้าตากเสด็จพระราชสมภพที่เมืองจีน ทว่าพงศาวดารราชวงศ์ชิงบับเมืองขึ้นในรัชกาลของจักรพรรดิเฉียนหลงจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของจีนกลับระบุว่าพระองค์เสด็จพระราชสมภพที่ไทยทำให้ข้อสันนิษฐานว่าพระองค์ทรงเติบโตที่จีนเป็นอันตกไป สรุปแล้ว หากเป็นที่ไทยจริง พระเจ้าตากสินมหาราช เสด็จพระราชสมภพที่ใดกันแน่ เรื่องภูมิสถานพระราชสมภพของพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นที่โต้เถียงกันอยู่สองทางฝ่ายหนึ่งคาดว่าพระองค์น่าจะเสด็จพระราชสมภพที่พระนครศรีอยุธยา ส่วนอีกฝั่งก็มองว่าพระองค์น่าจะเสด็จพระราชสมภพที่บ้านตากแขวงเมืองตาก คนที่สนับสนุนความเห็นที่พระนครศรีอยุธยาได้ยกหลักฐานที่เด่นชัดทั้งในหนังสือปฐมวงศ์และหนังสืออภินิหารบรรพบุรุษที่พูดถึงไว้ว่าพระราชบิดาของพระเจ้าตากอพยพเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่หน้าจวนเจ้าพระยาจักรีคนเก่า นอกราชการ บริเวณใกล้กำแพงเมืองนครศรีอยุธยา รวมถึงในหลักฐานพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับปลีกหมายเลข 2 ก็ได้ระบุไว้ว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงเป็นบุตรของจีนคลองสวนพลู นี่จึงทำให้หลายคนคาดว่าพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จพระราชสมภพที่พระนครศรีอยุธยา ส่วนคนที่เชื่อว่าพระองค์เสด็จพระราชสมภพที่เมืองตาก ก็ได้อ้างอิงหลักฐานอย่าง ต้าหนานฉือลู่ พงศาวดารยาลอง ซึ่งให้ข้อมูลว่าพระราชบิดาของพระเจ้าตากอพยพย้ายมาอยู่ที่สยาม เป็นหัวหน้าของหมานซะ คาดการณ์ว่าคือเมืองตาก ต่อมาเมื่อพระราชบิดาของพระองค์สิ้น พระองค์ก็สืบทอดตำแหน่งแทน ส่วนพงศาวดารสยามอย่างย่อ ก็ว่าไม่ต่างกันกับหลักฐานข้างต้น ให้ความว่า พระยาตากเกิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เรียกว่าบ้านตากทางภาคเหนือของสยามตรงละติจูด 16 องศาเหนือ เมื่อครั้งเสียกรุงเขามีอายุ 33 ปีก่อนหน้านั้นเคยเป็นปลัดเมืองตาก และต่อมาก็ได้เป็นเจ้าเมืองบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง โดยได้รับราชทินนามเป็นพระยาตาก อันเป็นชื่อที่คนรู้จักมากระทั่งทุกวันนี้ นอกจากนี้ พงศาวดารเขมรฉบับปลีก คาดว่าเขียนขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถึงต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ให้ความว่าพระเจ้าตากเสด็จพระราชสมภพที่เมืองตาก เช่นเดียวกันดังนี้ ครั้งนั้นมีบุตรจีนผู้หนึ่งเป็นชาวเมืองตาก เมื่อครั้งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา พระยาตากอยู่นานแล้วเลื่อนที่เป็นพระยากำแพงเพชร อย่างไรก็ตามหากมาวิเคราะห์กันแล้วจะเห็นว่าพงศาวดารทั้งหมดที่กล่าวมานี้มีอายุไล่เลี่ยกัน แต่ถ้ามองเรื่องการแก้ไขหนังสือปฐมวงศ์อภินิหารบรรพบุรุษรวมไปถึงพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับปลีกจะถูกแก้ไขในหลายครั้ง ผิดกับพงศาวดารราชวงศ์ยาลองหรือพงศาวดารสยามอย่างย่อที่ไม่เคยผ่านการแก้ไขมาก่อนแม้แต่ครั้งเดียว จึงทำให้วงวิชาการคาดว่าพระเจ้าตากสินมหาราชน่าจะเสด็จพระราชสมภพที่บ้านตากแขวงเมืองตาก มากว่าที่จะเป็นพระนครศรีอยุธยา